สวัสดีครับ บอยวิถีสารคามครับ วันนี้เราก็ได้มาสิเฮ็ดปลานะครับเด้อ ปลาดอกไม้ว่าซั่น ก็จะปลาสวดทงบ้านเฮานี่ล่ะ ลองเบิ่งกันนะ เด้ ไปพี่น้องปลาดอกไม้วะนะ ห้อยเกลือแล้ว นี่ ปลาดอกไม้ว่าซั่น ปลาสวดทงนี่แหละปากแหลมๆ เด้อ นี่หน้าตามัน นะครับ กับเจ๊เดียดครับ เจ๊ครับ <laughs> FC ครับ FC ครับ FC มามื้อนี้ครับ
มือว่านนี่
เฮาเล็กน้อยนะเฮาจะปิ้งนะครับ
โอ้ ไอ้พวกยอก
ครับ
ไปไม่คอยไฟนี่
อันนี้ปิ้งครับนี่เตา
อยาก ผมเป็น
นี่พี่น้อง เอาดอกไม้นะเอาหยิบปิ้งนะครับเด้อ เอาห้อยเกลือก่อน
มันเห็น